HINO MAGA ครับปี 48 165 ครับ ยาว6เมตร50กระบะทำใหม่ครับ หัวสวยสาดสีรอบนอก แต่งสวยครับ แต่งหล่อตอนนี้แต่งหล่อเป็นซีรีส์5ครับตอนนี้แต่งเป็นซีรีส์5ครับ165ครับ ยาว6เมตร50กระบะใหม่ครับ กระบะใหม่ทั้งลูกครับ กระบะใหม่ครับ ข้างในสวยครับ ข้างในสวยเดิม สาดสีรอบนอกครับตัวนี้ สีรอบนอก สีรอบนอก รถไม่ได้ล้าง รถจอดไว้ในเต็นท์รถหลายคัน ครับตัวนี้ราคา600,000 กว่าครับ600,000 กว่า6ปลายครับตัวนี้600,000 ปลายปลาย 600,000 ปลาย กระบะใหม่ครับถ่าย ยางดีครับตัวนี้ยางดี ยางดี ยางดีทุกเส้นครับ เบรกทิฟฟี่ครับ การันตีความสวยครับตอนนี้คัสซีก็สูงคัสสูงคัสซีสวย ยางดี กระบะทำใหม่ครับกระบะใหม่ ใครที่หา6เมตร5ตอนนี้ใช่เลยครับ เจ็บงานนิดๆหน่อยๆครับตอนนี้รอเจ็บงานนิดหน่อย ลูกค้าดูรถได้ที่กุลัง ลูกค้าสั่งจองก็เจ็บงานให้เลย ตอนนี้ครับ ตัวนี้เป็น6เมตร50ใครที่มองหาตัวนี้ไม่ผิดหวังครับรถห้างแท้ครับตัวนี้รถห้างครับ อยู่ที่นี่ไม่มีรถประกอบครับไม่มีประกอบ เป็นรถห้างทุกคันครับรถประกอบ เต็นท์เราไม่นำเข้าครับ ตัวนี้ขายของแท้ครับ ของแท้ครับ เอกสาร ครบทุกคันโอนได้ทุกคันครับ โอนไม่ได้ยินดีคืนเงิน